สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะทำข้าวต้มมัดนะคะ ก็มีกะทิชาวเกาะนะคะ ใบตอง กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้า อันนี้แช่แข็งมานะคะ สามพัน วอน ใบตอง แปดพัน วอนนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ กะทิชาวเกาะ ข้าวสารข้าวเหนียวนะคะ ใช้ข้าวเหนียวของเกาหลีนะคะ ข้าวเหนียวเกาหลีเม็ดจะกลมๆ อ้วนๆหน่อย แช่น้ำมาแล้วนะคะ สี่ชั่วโมง ใส่กะทิลงไปผัดนะคะ พอแตกมันนิดหน่อยก็ใส่เกลือลงไปค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้กะทิแตกมัน พอแตกมันได้สักพักหนึ่ง ก็ใส่ข้าวสารลงไปค่ะ ใส่ข้าวเหนียวลงไป ผัดข้าวเหนียวกับน้ำกะทิให้เข้ากันนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้ข้าวเหนียวดูดซับน้ำกะทิ เข้าไปในข้าวเหนียวให้เกือบแห้งนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ พอข้าวสารดูดน้ำกะทิเกือบจะแห้งนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่น้ำตาลลงไปค่ะ นี่นะคะ เอาให้เกือบแห้งแบบนี้นะคะ ก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ น้ำตาลนี้เอาไว้ใส่ทีหลังนะคะ แล้วก็คนนะคะ ผัดให้น้ำตาลละลายค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนน้ำตาลละลายหมดนะคะ พอได้ที่แล้วก็พักไว้ให้เย็นนะคะ แล้วค่อยเอาไปห่อกันค่ะ นี่ค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ ใบตอง ก็ตัดเรียบร้อยแล้ว กล้วยแช่ฟิตก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นกล้วยสุกที่แช่ฟิตมานะคะ เดี๋ยวเรามาห่อข้าวต้มมัดด้วยกันค่ะ ไปห่อกันเลย
ใบตองมันแข็งไม่ได้ตากแดด
อืม
ห่อเสร็จแล้วค่ะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ มือสมัครเล่นค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเอาข้าวต้มไปนึ่งกันค่ะ ใส่ลงไปเลย สุกแล้วค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะ